ใครที่เห็นคลิปนี้ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน กลับมาก่อน มาฟังสิว่าไพ่สามใบนี้จะบอกสิ่งใดกับคุณ ไพ่บอกว่า คุณกำลังจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้รับการยกย่องเชิดชู ว่าคุณเป็นคนมีความรู้ ความสามารถ ดวงคุณขาขึ้นแบบสุดๆ และคุณกำลังจะได้รับมรดกตกทอดจากวงตระกูลของคุณ หรือได้ทรัพย์สมบัติชิ้นใหญ่ในชีวิตที่คุณปรารถนาและมุ่งหวังอยากได้มานานแล้ว และคุณจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ คุณอาจจะได้ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศ แล้วประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ หรือคุณอาจจะมีคู่มีแฟนได้คบหากับชาวต่างชาติต่างประเทศ หรือคนไทยไปอยู่เมืองนอกเมืองนา แต่จะเป็นสิ่งที่ดี ใครกดแชร์ กดใจ คำทำนายเหล่านี้จะเป็นของคุณทั้งหมด แล้วใครที่อยากได้เลขนำโชค ส่องดูนะคะ เลขนำโชคอยู่ในนี้หมดแล้ว ขอให้คุณโชคดี มีชัย มีโชคใหญ่ ร่ำรวย รวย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  ถ้าคุณยอมรับพรนี้ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ว่ายอมรับนะคะ